กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ 97 นะคะแอดมินก็ให้เข้าตัวแปลงร่างให้เนาะ ตารางกำลังวันนะคะ ก็เข้า 3 ตัวนะ 6 9 7 นะคะ ล่างนะคะ 3 5 ก็มาตัวเน้นตัวชอบนะคะแอดมินให้เด่น3นะคะ 2 9 ก็มานะคะ มาตัวตรงเนาะ 2 9แอดมินให้เด่น 2 9 4 นะคะ ก็มานะคะ มาตัวแปลงร่างให้แต่เป็นตัวเน้นตัวชอบนะพี่น้อง89 นะคะ เสียดายหลุดนะคะ 86 ก็หลุดถ้าได้ 98 86 นี้ได้เฮบนล่างเลยนะพี่น้อง 05 นะคะ ไม่มีเนาะ 20 เข้านะคะไม่ให้เด่น 2 นะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็หลุดแค่น้อยเดียวนะคะ น้อยปกตินะคะ เฉพาะกิจเข้าบนล่างพิเศษก็บนล่างนะคะ ปกติหลุดบนหลุดล่างนะคะ VIP นะคะ หลุดบนเข้าล่างก็ได้เฮกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 2 8 1 3 0 4 นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 8 นะคะ เด่น 8 2 ก็ชอบ 4 ก็ชอบนะพี่น้อง8 กับ 2 นะคะ เพราะว่าจด 8 กับ 2 นะคะ ตอนแรกจะเอา 8 กับ 4 นะ เพราะชอบ 4 นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะก็มีตัวกันเอา 4 มาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็จะมี 80 81 82 86 86 89นะคะ สำหรับเด่น2นะคะก็จะมี 20 25 27 26อย่าลืม29นะคะ สำหรับชุดกันนะมาจับสีกันนะคะก็จะมี40นะคะ42 43แล้วก็จะเป็น30นะคะมิ้นแถม1คู่นะ13นะชอบนะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี 00 77 22นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น8228นะคะ8118 2002นะคะ2552 4004 3443นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะสำหรับใครอยากเข้าในบ้านนะคะ นี่นะคะก็อย่าลืม add กันเข้ามานะคะ เราจะมีห้องฟรีและห้อง VIP นะคะ ถ้าใครอยากเข้าบ้านหลังไหนนะคะอยากได้แนวทางธูปนะต้องเป็นห้อง PV นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า